สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในศาลเจ้าพ่อทับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พาคุณผู้ชมมากราบสักการะหลวงปู่ทวด ไหว้ขอพรเจ้าพ่อทับทำพิธีแก้ปีชงค่ะ ปีนี้ปีชงตรงกับปีขานปีวอกปีมะเสงและปีกุลค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเวลานี้เรากำลังถ่ายทำ จากไทยทีวีช่องห้า รายการคิดดีแลนด์นะครับเวลานี้เรากำลังถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องปีชงของศาลเจ้าพ่อทับ คือผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าการทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทับนั้นในประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวครับ ประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวมีเฉพาะที่ศาลเจ้าพ่อทับแห่งเดียวนะครับฉะนั้นคือท่านมีปีชงในทั้งหมดสี่ปีเนี่ยถ้าท่านมีปีชงท่านลองมาทำดูท่านจะพิสูจน์ได้นะครับท่านมาทำปีชงที่ศาลเจ้าศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยท่านพิสูจน์ได้ท่านพิสูจน์ได้เพราะอะไรครับเพราะผมมีพิธีกร กล่าวให้ท่านกล่าวตามไม่เหมือนที่อื่นครับที่อื่นนี่ไม่มีนะครับไม่มีพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามเพราะว่าพิธีกรนี่ต้องไปศึกษาจากประเทศจีนนะครับเพื่อจะมาทำในประเทศไทยก็มีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยเวลานี้ที่ศาลเจ้าพ่อทับ ตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับคือท่านมา ลองมาทำดูถ้าท่านมีปีชงเนี่ยท่านมาทำแล้วท่านจะทราบดีว่าการทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ย พิสูจน์ได้ นะครับ ถ้าท่านพิสูจน์ไม่ได้แล้วท่านท่านไม่ต้องไม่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  มาต่อว่าประธานศาลเจ้าพ่อทับได้ทุกท่านต้องพิสูจน์ได้ว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ยท่านจะไม่เหมือนกันหัวใจท่านใจท่านจะผิดไปทันทีนะครับ ถ้าท่านมีปีชงนะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ มาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทับ ที่ศาลเจ้าพ่อทับนั่นนะครับตั้งอยู่ณบริเวณ ตำบลสำโรงเหนือนะครับด้านหลังของห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับท่านมาถึงถนนทางรถรางสายเก่าเนี่ยท่านจะมองเห็นศาลเจ้าพ่อทับที่ตั้งตั้งงานอยู่ณ ถนนรถรางสายเก่าของเรานะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับไม่ไกลครับอยู่ใกล้ๆอยู่แถวตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการของเราฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีปีชงนะครับท่านมาทำแล้วท่านจะสบายใจท่านจะทราบดีว่าโอ้ที่มาทำที่นี่นี่ถูกต้องจริงๆคือตามที่ประธานคือผมในนามประธานนะครับก็ขอยืนยันว่าท่านพิสูจน์ได้ทุกคนไม่ใช่เป็นบางท่านนะครับพิสูจน์ได้ทุกท่านเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะผิด ผิดไปทันทีท่านพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปถามใครว่าพิสูจน์ได้หรือไม่ได้นะครับคือคือผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยมัน คือท่านมาเนี่ยท่านมาไหว้พระเก้าวัดก็ดี มีหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับความสูงเก้าเมตร สี่สิบเก้าเซนนะครับความสูงเก้าเมตรสี่สิบเก้าเซนใหญ่มากครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องท่านมาไหว้แม้กระทั่งมีเทพทันใจหลวงพ่อทันใจเทพทันใจมีทุกอย่างที่ให้ท่านกราบไหว้ท่านไม่ใช่มามาไหว้เฉพาะเจ้าพ่อทัพอย่างเดียวหรือมาทำปีชงอย่างเดียวนะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านไหว้มากมายนะครับผมขอเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่มีความสวยงามด้วยตัวศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งท่านมาเห็นแล้วท่านจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมมีความสวยงามก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับมาเที่ยวดูก็ได้ท่านจะมาทำปีชงก็ได้ท่านเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับที่บนศาลเนี่ยเวลานี้เรากำลังทำอยู่บนศาลอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมที่ว่าปีชงไม่เหมือนกันเนี่ยคือทำได้ยังไงทำด้วยอะไรทำยังไงที่ว่ามีพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามเนี่ยมันเป็นความจริงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวท่านได้เห็นท่านดูในทีวีท่านจะทราบดีนะครับทุกวันเสาร์เวลา ตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะครับรายการคิดดีแลนด์นะครับ
ยกเทียนแล้วว่าตามค่ะ เทพไทยสวยเอีย ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวายสามครั้งค่ะเดี๋ยวยื่นแขนวางเทียนด้านในเลยจ้าส่งมาเลยค่ะ ค่ะ ยกผลไม้แล้วว่าตาม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ถวายสามครั้งระหว่างข้างใน ยกเงินทองพร้อมกระดาษแดง ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ถวายสามครั้งระหว่างที่เดิม ดึงกระดาษสีชมพูนะจ๊ะแล้วถอยหลังคุกเข่าอ่านค่ะ อ่านเริ่มต้นจากชื่อของเราก่อนนะจ๊ะ คุกเข่าค่ะ ดูวิธีปัดของเรานะคะใช้มือเดียวสิบสองครั้งค่ะตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้าเลยนะคะเริ่มเลยค่ะ ปัดสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล หรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆปัดออกไปให้หมดจากตัวเราสิบสองครั้งค่ะคุ้มครองเราทั้งปีค่ะ พบระหว่างที่เดิม ยกกาธงทองของเราขึ้นมานะคะเพื่อเราจะขอโชคลาภเงินทองจากองค์เทพไทยสวยเอียค่ะใช้สองมือนะคะ สามครั้งค่ะเทพไทยสวยเอียขอโชคลาภเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครบสามครั้งระหว่างที่เดิม ยกผลไม้ เทพไทยสวยเอีย ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆให้มีหน้าที่การงาน การเงิน เจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองค่ะขอพรเพิ่มได้เลยนะจ๊ะอยากได้อะไรเพิ่มเติมขอได้ค่ะ ขอเสร็จแล้วยกมาสามครั้งนะคะเอาผลไม้กลับบ้านไปทานกระดาษที่เราทำพิธีทั้งหมดนะคะออกประตูด้านนี้ค่ะขวามือมีเตาเผาค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ
พ่อแม่พี่น้องครับคือผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยก็ยืนยันทุกอย่างแล้วให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่าการทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพไม่เหมือนที่อื่นมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับมีที่เดียวในประเทศไทยนี่คือต้องไปศึกษาจากประเทศจีนมาเพื่อทำให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆที่มาทำในเมืองไทยนะครับก็มีอยู่ที่เดียวที่ศาลเจ้าพ่อทัพก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่มาทำปีชงก็ดีท่านมากราบไหว้เจ้าพ่อทัพก็ดีองค์หลวงปู่ทวดก็ดีต้องขอผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้รับชมรับฟังแล้วก็ถ้าท่านมีโอกาสก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพก็ต้องขออารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือมีเจ้าพ่อทัพองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการจงประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลัง ชมไทยทีวีช่องห้ารายการนิดนี่แลนด์เนี่ย จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดไปนะครับทุกท่านครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะทำบุญแก้ปีชง สามารถมาได้ที่ศาลเจ้าพ่อทับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้ทุกวันนะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ มากราบขอพรหลวงปู่ทวด มาไหว้ขอพรเจ้าพ่อทับเทพทันใจหลวงพ่อทันใจ และมากราบสักการะขอพรพระพุทธรูปเก้าวัดดังแห่งประเทศไทยที่ได้อัญเชิญมาไว้ที่ศาลเจ้าพ่อทับแห่งนี้ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมกดติดตามค่ะ